เป็นไงบ้างหาหายจากน่าไปกลับไปดังใช่มน่เห่ คือคือนี่<ช>จริงๆผมไปอยู่ออสเตรเลียกับไปจีนก็รวมแล้วก็น่าจะครึ่งเดือนหลั<า>งจากจบความส์ทีททใช่แล้วไปทะเลแล้วก็ไปนอาใช่คือคือ,คอจริงๆมันมีเป้าหมายนึงคือผมอยากวิ่งมารอธอนครั้งชีวิตมัน42กิโลเมตรเพราะเราเราชอบแล้วก็เราลงสมัครที่เป็นแบบเมเจอร์แรกในโลกคือในโลกมันจะมีจักรสนามที่เป็นเมเจอร์ระดับโลกแล้วเราก็เพิ่งเ,เป็นทเลทายตัวเองทำสำเร็จอะไรครับแล้วก็ช่วง ไปแข่งขันที่ชีวิลทินกลายเป็นนักกีฬาเป็นตัว,ตวตไปแล้วใช่มันเป็นอย่างนั้นเลยแต่ว่าเอาจริงรูทีนเนี้ยมันมาตั้งแต่ช่วงเล่นละครเวทีนะแล้วก็เร,เราเราทำหุ่นของเราแล้วมันเป็นแบบควบคู่กันไปเลยครับเราทาหุนของแดงไวเล่ขุนของน,นายแล้วก็โปรเจกต์วิ่งของมาตอนที่เราอยากวิ่งเนี่ยมันก็อยู่ในนี้ด้วยอย่างโปรเจกต์มาราธอนมันเกิดหลังจากที่เป็นแดงไวเล่เสร็จแล้วหรือว่าก่อนครับใช่เพราะว่า บอว่ารายการพวกนี้มันต้องจองล่วงหน้าแบบเป็นปีะครับก่อนก่า<ม>ะจะได้ไปก็ี่ไปแล้วก็แบบชื่นชอบแล้วมันสะใจอะเวลามันทําได้เงี้ยมันสะใจมากๆเลยก็แบบอนนอเอาชนะตัวเองตั้งเป้าแค่หนากนนนายการพุ่มนก่อนที่จะไปลงสนามไปงคือจริงๆผมลงรายการในไทยแบบ21โลเป็นเรื่องสนุกอยู่แล้วแต่ว่าพอมันเป็นเมเจอร์โลกอะตอนเนี้ยติดใจแล้วก็อยากเก็บให้เขาเรียกว่าเหรียญพอดอีลิง คือเก็บแบบถุกสนามในโลกให้ได้จะสนามใช่ใช่ใช่ที่โตเกียวที่แสดงอะไรคนแล้วก็เดี๋ยวมีพี่แอนที่ไปวิ่งชิคาโกอันนั้นก็เป็นหนึ่งสนามที่ที่นักวิ่งระดับโลกเขาแบบไปกันก็อย่างมันต้องคืนแค่ไหนเพราะว่าบางคนรู้สึกว่าแพ้ใจตัวเองพ้เสียงในหูมันก็หูคือคือจริงๆมันมันคือวินัยล้วนๆเลยครับวินัยในช่วงการเต็มตัวซ้อมอะไรเงี้ยถ้าเราเต็มตัวซ้อมไปถึงมันก็ลดอาการบาดเจ็บแล้วก็ไปวิ่งมันคือสนุกกับวิวกับประเทศของเขาอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงนะ สามกิโลหลังเนี่ยคือเจ็บร่างกายไม่ไหวแล้วแต่ต้องคือสู้อ่ะแบบต่อซ้อมมาทั้งกี่เดือนเพื่องานเนี้อย่างเงี้ยนะที่วิบสองกิโลครับ <45 S 1> ใช้เวลาไปสี่สี่ชั่วโมงสิบหกนาทีใช่แต่ว่าผมเคยไปเจอโค้ชหนึ่งเป็นสัมภาษณ์ของนักกีฬาเขาก็บ,บอกว่ามาราธอนสี่สิบสองเนี่ยแบ่งเป็นสามสิบกิโลวิ่งด้วยร่างกายสิบกิโลวิ่งด้วยสมอง แล้วก็อีก2กิโลเนี่ยคือหัวใจรัวๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆตอนเราวิ่งก็คือแบ่งสั้วแรงบวกไปเลยตอนนั้นใช่คือมันไม่ได้แค่วิ่งอย่างเดียวเราต้องคำนวณการกินเจลการเติมของในร่างกายการเปลี่ยนน้ำหนักถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้แค่วิ่งอย่างเดียวครับมันคือเราเรามีการซอฟกันมาอย่างเงี้ยครับใช่วยอธิบายวท่อนล่างมันเป็นยังไงบ้างท่อนล่างเหรอขาถือไหมขาเป็นยังไงต้องไปดมหนึงมันระบบไหมมันด่าขาล้าไหม มันก็ขึ้นเป็นลำอยู่ตรงนี้ช่วงขาช่วงขาด้านขวาเนี่ยมันแบบมีตะคิวกินมันมีตะคิวกินจริงจริงใช่ไม่ใช่เหมือนพี่ดมใช่ไหมไม่ได้อะไรแบบนั้นไม่ได้รำโบราณละไม่ใช่จริงจมันมีมันเส้นเอ็นเส้นเลือดเลยนะมีมีมีก็เก่งขึ้นเลยเหมือนกันเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติก็ต้องยืดต้องวอร์มใช่แล้วก็นั่นแหละไม่รู้ต่อเป็นไงเลยเขินพอพอมันจำมันจำข้าเส้นชายแล้วมันบอกมาเองเลยนะว่าชายในนี้เรา ม,มันสะใจอ่ะคือเราเคยอ่านว่านักวิ่ง42กิโลเนี่ยมันคือจํานวนประชากร1%ของโลกอ่ะเราได้เป็น1%นั้นน่ะออและได้เป็นแล้วอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออจ,จริงจริงมันก,มนก็มันก็บ่งบอกนะหลายคนที่ผมลงคลิปลงโซเชียลไปผมอยากให้กำลังใจทุกคนที่กำลังวิ่งอยูอ่ไม่ว่าจะวิ่งออกกำลังวิ่งระยะสั้นระยะไกลหรือว่าวิ่งวิ่งแบบ เทรนหรืออะไรก็แล้วแต่คืออย่าหยุดอย่าท้ออย่างนี้ยเพราะว่าวันที่เราเข้าเส้นชัยผมรู้สึกว่ามันตอบตอบโจทย์ทุกอย่างที่เล่าแบบมันสะใจมันสะใจมากเลยคนถามผมเรื่ความรู้สึกอะผมจะบอกว่าเราไปวิ่งเข้าเส้นชัยดูแล้วจะรู้ว่ารู้สึกยังไง<ม>ใช่แต่ว่าผลกระทบจากการวิ่งก็คือร่างร่างสวยงาร่าง<ช>ทองหวังว่าปลอดภัใช่เดี๋ยวรอดูปลายเดือนนี้นะมีอะไรมันจะแบบขนาดไหนรอเดี๋ยวต้องรอปลายเดือนนะ อะะไรนทำไมถึงต้องรอปลายเดือนเป็นโปรเจกต์ปลายเดือนอ๋อเป็นโปรเจกต์ปลายเดือนเพราะจากโปรเจกต์ทะเลเที่ยวกับเพื่อนก็คือสว่างว่าเป็นแกนด้วยก็ไมเช้าต้องนั้จะไม่ออกกำลังกายอะอะไรนะเขาเช้าเป็นนัดแบบกกำลังกายใช่ไหมใช่ใช่พวกนัดกันไปตื่นกันเป็นกวนทำกันเป็นทีมงานกลุ่มงานกลุ่มใครใครใครไดดื้อสุดที่แบบว่าดื้อสุดเหรอก็ดื้อทุกคนแต่ว่าแต่ว่าเราต้อง ผมก็ดิ้เราก็ต้องโมเดิเทตกันแบบเฮ้ยเรานักกันแล้วไม่ได้ไม่ได้สลับกันตื่นอ,อะไรไม่ใช่เพราะกนแบบหัวโจกใช่ไหมไมีหัวโจกทุกคนห้าห้าใบเล่นเนี่ย <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเห็นไปทริปทะเลคุยกับไอมาไอบอกว่าทริปนี้คือตั้งใจไม่ได้ไปเที่ยวทะเลตั้งใจจะไปโชว์ไปโชว์ของนิดเดียวเลยใช่ตั้งใจไปโชว์ทีกคนอยากโชว์เห็นน้องบูมไหมเห็นไดมอนไหมเห็นเทศไหมเห็นไอไหมเห็นผมไหมพี่มาดมตอนนี้แหละที่อยากเห็นที่ตาดนแ้วรอดูไปเดือนนี้แสดงแสดงว่าทริปทะเลนี่คือตั้งใจเพื่อที่จะไปโชว์ร่างคองไม่คือเราไปพักผ่อนแล้วเราก็คือตอนตอนรอคอนเวทีอ่ะ คือเนื two, ่องจากเราอยากให้ม right. so ันอยู่ในคาแรคเตอร์มากๆทั้ง5คนเลยก็แบบรวมร่วมใจกันแทนที่เขานัดบ่าย2เราจะไปถึงเราก็ไปถึงแบบ1ดโมงกินอาหารเข้ายิมกันอะไรเงี้ยก็เป็นผลแบบเป็นรีวอร์ดะพวกเราที่ไปพักผ่อนกัน่ะแต่ว่าล่างนั้น่ะที่เห็นในม้ครเทีแต่ว่าลัจากนั้ก็ไม่เห็นเลยคือยังไงเหรอมจะมากขึ้นหรือ่ยังไงใครเดือนนี้ะสกนเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวนะ เลเวลตอนที่เป็นละครเวทีกับที่จะได้เห็นปลายเดือนเนี้ยมันดีมันไหนอันไหนเรื่องประมาเพราะว่าตอนละครเวทีก็วาวแล้วนะจริงมันจะต้องมีเขาแต่งหน้าี่จริงราคาอะไรนี้ยอ่ะคือละครเวทีคนก็ซื้อตั๋วเข้าไปดูเนี่ยแล้วอันนี้เดี๋ยวผมจะให้เห็นสู่สายตาประชาชนแลยไม่เองที่ทุกคที่ดูละครไปดูเอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละรอดูรอดูรอดูไม่มีไม่มีไม่มีตู้ร้าน ความภาคภูมิใจที่เป็นเราอะเราเป็นเด็กชอบกินเราเป็นเด็กห้กนนกกวนมาก่อนแล้วเราแค่ลองมีวินัยกับตัวเองครั้งหนึ่งในชีวิตใส่มันให้ดีที่สุดม,มันก็เป็นความภาคภูมิใจเป็นไงบ้างพอเราจด้จบละครเป็นเดือเราได้ไปใช้ชีวิตดีคนธรรมดาจริงๆแต่ก็ต้องกลับมาทำงานแล้วไ <laughs> <laughs> ม่ไหลายเดือนมากเลยนะไปใช้ชีวิตสองเดือนเนี้ยยัสองเดือนเองใช่หรอเสองเดือนเองแต่ว่าใช่แต่ว่าอ่ะเราก็มีโก้ของเราเรื่องมาราธอนเรื่องล่าสุด มาจากสกอเล no oh. ี่ยก็คือบินไปที่จีนต่อเลยก็ไปเป็นงานแข่งรถมิชลินเนี่ยะแล้วก็มีผมมีพี่มาริโอมีพี่ชายชาติยูโดมีฟิลิปแล้วก็ไอซ์พาวเวอร์แล้วก็ใช่แล้วก็ดีใจมากเพราะว่าเราได้แชมป์กันมาก็แบบภูมิใจกันมากเลยไปกับทางทีมมิชลินก็เดี๋ยวกลับมาก็โปรเจกต์ต่อไปก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆทั้งเรื่องสภาพจิตใจเรื่องดิสซิปลินหุ่นแล้วก็เรื่องบทบาท อันนี้มันเป็นงานแสดงเป็นงานการแสดงก็เดี๋ยวนี่แหละวันจันทร์นี้ก็เริ่มเวิร์นช็อตอ๋อเปิดเลยไหมอ๋อยังไม่ได้เปิดเปิดผมโดนแดงหัวเลยเดี๋ยวรอดูครับเป็นแต่เป็นเกี่ยวกับการแสดงจะเป็นฝั่งอโศกหรือเปล่าคะอะไรนะในฝั่งอโศกหรือเปล่าบ้านผมอยู่เรียบด่วนไม่ใกล้ที่ไหนเลยไม่ใกล้เลยหรอบ้านผมไม่ใกล้ไม่ใกล้เคยไม่ใกล้กันพี่เลยหรอเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมรอบอกทีเดียวเมื่อไหร่คนรู้ว่าเอ๊ะจะเห็นนายอยู่สังสมไม่ได้อะไรเงี้ยตอนนี้เห็นได้ทุกที่สวนเบนเนี่ยจะเห็นได้ทุกที่เด็กนิ้วต้องมีวิ่งที่สวนเบนสวนเบนเห็นบ่อยสุดไปเจอที่นั่นได้นั่นแหละครับผมได้เลยได้เลยได้เลยขอบคุณมากเลยครับโอเคค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ